ที่ได้กล่าวเมื่อปีที่แล้วเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ไม่มีใน ตำรา ไม่มี ไม่เคยมี ระบบเศรษฐกิจพอเพียง มีอย่างอื่น แต่ไม่มี คำนี้ ปีที่แล้วพูด เศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าหาคำอย่างอื่นไม่ได้ และ ได้ พูดอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ให้ปฏิบัติเพียงครึ่งเดียว คือไม่ต้องทั้งหมด หรือแม้จะเศษหนึ่งส่วนสี่ก็พอ นี่ ในคราวนั้นเมื่อปีที่แล้ว นึกว่าเข้าใจกัน แต่เมื่อไม่ ไม่นาน เดือนที่แล้ว มีผู้ที่ ควรจะรู้ เพราะว่าได้ปฏิบัติเกี่ยวข้องกับ การพัฒนา <coughs> มาเวลาช้านาน มาพูด และบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ดีมาก แล้วก็ เข้าใจว่า ทำปฏิบัติเพียงเศษหนึ่งส่วนสี่ ก็พอนั้นหมายความว่า ในพื้นที่ ในประเทศถ้าทำได้เศษหนึ่งส่วนสี่ ก็จะพอ ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง และทำได้เศษหนึ่งส่วนสี่เท่านั้นเองจะพอนั้นไม่ได้แปลว่า เศษหนึ่งส่วนสี่ของพื้นที่ แต่เศษหนึ่งส่วนสี่ของการกระทำ อันนี้ถึง ที่พูด ต้องพูด เข้าใน เรื่องเลย เพราะว่า หนักใจว่า แม้จะคนที่ เป็นด็อกเตอร์ ก็ไม่เข้าใจ